อากาศร้อนครับท่านผู้ชมบ้านก็ร้อนครับ ผมมี 3 วิธีนะครับ ในการคลายร้อนรับประกันว่าได้ผล 100%แน่นอนครับท่านผู้ชมนะ ไปเริ่มรับชมวิธีแรกกันเลยครับ วิธีแรกนะครับ เปิดกระจกนะครับท่านผู้ชมนะนี่ให้มันระบายอากาศนะครับ นี่เปิดเลยครับ หน้าต่างประตูเปิดให้หมดเลยนะครับ ถ้าคนอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เปิดทุกบานเลยครับ ประตูเปิดให้หมดครับ เปิดให้ลมมันเข้านี่ลมเย็นจากภายนอกก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ลมร้อนที่อยู่ข้างในก็จะดันออกไปนะครับ เพราะว่าลมมันจะดันนะครับ ลมมันจะดันความร้อนที่อยู่ในบ้านออกไป ลมเย็นผ่านแล้วก็ดันไปยังบานนู้นนะครับ ดันลมดันลมออกไปนะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือวิธีแรกเปิดประตูและหน้าต่างทุกบานนะครับเฉพาะคนอยู่บ้านนะครับ ถ้าคนไม่อยู่บ้านก็ปิดนะครับท่านผู้ชมนะ อันตรายนะครับช่วงนี้ไปดูวิธีที่สองครับว่าวิธีไหนครับ วิธีที่สองนะครับ แดดที่สาดลงมานะครับ ยังกระจกนะครับท่านผู้ชมนะนี่ทำให้กระจกอมความร้อนนะครับ แล้วก็ปูนอมความร้อนนะครับนำน้ำมาฉีดครับ ฉีดบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะ แต่อย่าไปฉีดไม้อัดพวกประตูนะครับ มันโดนน้ำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ก่อนฉีดนะครับ ก็ปิดประตูหน้าต่างให้ครบก่อนนะครับ ค่อยฉีดนะครับเดี๋ยวน้ำเข้าบ้านนะครับท่านผู้ชมนะนี่พอปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วก็ ฉีดเลยครับ ฉีดเฉพาะปูนกับกระจกนะครับท่านผู้ชมนะนี่ ฉีดให้หมดเลยนะครับ แล้ววิธีที่3ที่ผมจะพาไปดูนะครับ คือ ปลูกต้นไม้ครับบางคนว่าโอ๊ยกว่าจะปลูกโตขนาดนี้ใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับ ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าต้นไม้ทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเขามีต้นที่โตแล้วนะครับ หมายความว่ามีพันธุ์ที่สูงแล้วนะครับ ต้นที่ใหญ่แล้วไปซื้อมาได้เลยนะครับ ตามร้านต้นไม้ เอาสูงขนาดไหนก็ได้ครับ ต้นฉัตรต้นไทรเกาหลีก็มีนะครับปลูกไปเลยครับรอบบ้านครับรับประกันว่านอกจากจะให้ความร่มเงาแล้วยังให้ความเย็นอีกด้วยนะครับ เพราะว่าลมมันจะตีกับใบไม้นะครับสะบัดไปสะบัดมา ลมก็จะเข้าไปในบ้านเรานะครับสามวิธีนี้นะครับท่านผู้ชมนะ รับประกันว่าบ้านคุณเย็นขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าชอบช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ